วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีให้ permission กับ truenas หรือพวกตระกูล FreeBSD นะครับ ด้วย Command Line ข้อจำกัดที่ผมใช้ truenas นะครับ ก็คือว่าเวลาผมให้ permission ไปแล้ว ผมให้ permission ตรงนี้ได้ไหมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ edit permission ตรงนี้ได้นะครับ ให้ได้แต่จะให้แบบลึกๆ อย่างเช่นตรงนี้ผมอยากจะให้ลึกๆเป็น sub folder ข้างล่างใต้เนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถทำได้ มันมีแค่ฟังก์ชันแค่นี้นะครับ มันมีฟังก์ชันแค่ sub folder เท่านั้น นะครับ เป็นโฟลเดอร์หลักข้างบน ภายใต้ sub folder นี่จะไม่มี interface ให้ตรงนี้นะครับ ของ truenas ซึ่งผมก็เลยต้องไปหา command line แล้วเครื่องนี้ผม join domain ไว้ด้วยนะครับ ก็ ถ้าเราจะให้แบบลึกๆ เราบอกว่า จากปัจจุบันเนี่ยของผมเนี่ย จริงๆมันมีหลายหลายตัวข้างในนะครับ มันมีหลายตัว มันมีหลายโฟลเดอร์ข้างในนี้มีหลายโฟลเดอร์มากนะครับ แต่ผมจะให้เฉพาะ ตอนนี้ผมให้สิทธิ์ให้เห็น user เนี้ย user ที่ผมล็อกอินเนี่ย เห็นแค่โฟลเดอร์เดียวตอนนี้ แต่ผมจะเพิ่มอีกโฟลเดอร์หนึ่งเป็นโฟลเดอร์ test ตัวนี้นะครับ ให้มันเห็นขึ้นมาการสาธิตการให้ permission นะครับ ก็เราต้อง command นะครับ อันนี้เราใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตัวต้นโฟลเดอร์ไม่ใช่ปัญหาตรงนี้ แต่เราจะ ใช้เขาเรียกว่า sub ย่อยโฟลเดอร์มันจะไม่ได้ นะครับ ทีนี้ผมจะให้ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำก็คือเราใช้คำสั่ง getfacl นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์เราเนี้มันจะอยู่ใน mnt นะครับ แล้วก็เราก็ใช้คำสั่งนี้ get ก็คือ เพื่อดูว่าอ่าน permission นี้มันเป็น permission อะไรบ้าง อย่างเช่นผม เป็นกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มนี้ ซึ่งให้ อันเนี้ยมันจะมีคำ owner หรือ read write อะไรประมาณนี้ permission ตามของ Linux นะครับ คล้ายๆกัน เดี๋ยวจะแสดง อย่างเช่น permission เหล่านี้ อย่างเช่น read ก็จะเป็นเหล่านี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ของผมอยู่ประมาณนี้ถึง modify นะครับ ตัว I ก็คือ inherit นะครับ ตัวนี้ inherit นะครับ ตัวนี้ inherit นะครับ แล้วก็ F ก็คืออะไร file inherit D ก็คือ directory inherit นะครับ ก็สามารถไปดูได้ในของ truenas แต่ว่า truenas ก็จะมีบอก command ประมาณนี้นะครับ ประมาณ shell command get มันมีบอกให้ แต่ว่าเวลาเราจะใส่ permission อย่างเช่นเราจอโดเมนเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีคนบอกในนี้นะครับ ก็จะหายากนิดหนึ่ง ทีนี้ เรามาให้ permission ผมเคยเจอปัญหาทำไมผมไม่ทำ บน Windows เลย คลิกขวา แล้วก็ property add permission ตรงนี้นะครับ ผมไม่ให้เพราะว่าผมเคยให้แล้ว เคยให้ permission แบบนี้ก็คือ apply ผ่าน Windows นี่แหละ ปัญหาก็คือของผมก็คือมัน ไฟล์มันใหญ่มากครับ 48 เทราไบต์ ซึ่งนานมากเพราะว่า Windows มันจะอ่านทีละไฟล์ทีละไฟล์เลยโคตรนานมาก 1 วันและปัญหาที่เกิดใหญ่กว่านั้นก็คือมันจะขึ้นคำอันนี้เลยครับ Network เนี่ย unexpected network error จะมีคำนี้เลยครับ แบบนี้เลยเนี่ยครับ ซึ่งมันจะให้เรา continue ถ้าเราไม่ continue มันก็จะหยุด ซึ่งถ้าเราไม่ได้จ้องมันน่ะ เราทิ้งค้างคืนไว้ มันก็หยุดตรงนั้นแล้วก็นั่งโอ้โหกว่าจะเสร็จนานมาก ผมก็เลยไปหา command ในการใช้ให้ permission ซึ่งได้ผลดีมากก็คือจาก ผมลองใช้ใส่แบบนั้นอะ ใส่บน Windows ที่เมื่อกี้ Security บน Windows เนี่ย มันจะเกิด error อย่างนั้นแล้วก็ 1 วันยังไม่เสร็จเลย นะครับ ซึ่งผมใช้ command แค่ 20 นาทีเสร็จ นะครับ 20 นาทีเสร็จแล้วก็ไม่ affect performance ของ Win ของ storage ด้วย แต่ว่าถ้า apply ตรงนี้นะครับ apply permission ตรงนี้ Network จะ affect ถ้าคุณไม่มี storage ที่ดีๆนะครับ มันจะช้าชัดเจนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าใช้ command ไม่มีปัญหา ไม่เกิด effect เลย นะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ command ก็คือเรา secure shell เข้าไปนะครับ เราเปลี่ยนคำสั่งจากนะครับจาก get นะครับเป็น set เราใช้คำสั่งเหล่านี้นะครับ จาก get เป็น set ตรงนี้ผมอธิบายว่าตรงนี้ มีลบ m ด้วย ตรงนี้ก็คือถ้ามีลบ m อย่างเดียวก็คือ เวลาเราใส่ permission แล้ว ภายใต้ subfolder อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะไม่ apply ให้เวลาเราสร้างใหม่อย่างนี้ มันจะ apply ให้นะครับ มันจะขึ้นมา permission ใหม่ แต่ว่าของเก่ามันจะ apply จะไม่ apply ให้ ถ้าใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ อันนี้นะครับผมจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือผมใช้ set จาก get มันคือ get ดู set แปลว่า ตั้งค่าก็คือเพิ่มนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ g เท่ากับก็คือ group ผมจะเอา group ไม่ใช่ user ถ้า user จะใช้คำ o o เท่ากับ user แล้วก็ domain นะครับ แล้วก็ group ที่เราสร้างไว้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ permission ตรงนี้นะครับ permission ตรงนี้ เราก็เลือกเลยผมเลือกถึง modify นะครับ permission แล้วก็ตรงนี้ก็มี inherit นะครับ f เราก็ต้องมาดูว่า f คืออะไร f fd เนี่ย ตรงนี้ inherit นะครับ แล้วก็ i ตรงนี้ด้วย inherit นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ allow นะครับ อันนี้นะครับ ผมก็ enter ไปเลย พอทีนี้เรามาดูว่า ตรงนี้มันมาไหม ตรง test เนี่ย ตรง test เนี่ยมันจะขึ้นละ อันนี้นะครับขึ้นละ ที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ผมจะดูว่าในส่วนของ ข้างในเนี้ย subfolder มีไหม นะครับ subfolder จะไม่มีนะครับ ถ้าผมใช้คำสั่งแค่ f พวก subfolder นี้จะไม่มานะครับ ไม่มา ทีนี้ถ้าผมใช้คำสั่ง แบบเดียวกัน แต่ว่าผมใช้ r ตรงนี้นะครับ จะโชว์อีกรอบหนึ่งว่าถ้าแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มาใช่ไหมครับ ถ้าผมสร้างใหม่ล่ะ อันนี้ลบ อันนี้rename เป็น 2 ก็ได้ครับ แต่ถ้าผมสร้างใหม่อย่างเงี้ยมันจะมานะครับ มันจะมานะครับ แต่ของเดิมเนี่ยมันไม่มา เมื่อกี้มีการ modify มันมาไหม modify ก็ไม่มานะครับ ทีนี้ผมจะใส่ ลบ r ตรงนี้นะครับ ลบ r ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ของ Linux ของ Unix จะมีผลนะครับ แล้วก็ผมก็ enter ไป นะครับ พอผม enter แล้ว อะไรจะเกิดขึ้น ผมก็ไปดูว่า อันนี้ยังมาไหม มาแล้วนะครับ อันนี้ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว แล้วก็ ข้างในมาไหม มาครับ แล้ว user ที่ผมให้เมื่อกี้ นะครับ ผมก็ พิมพ์คำว่า get ใหม่ test ปุ๊บ ผมก็ดูว่า ข้างใน มีแล้วครับ มี permission แล้วนะครับ permission เท่ากับตัวนี้ ก็คือ modify นะครับ อันนี้เราใช้คำสั่งเหล่านี้นะครับ ตามที่อธิบายนี่คือ อันนี้คือกลุ่มของโดเมนนี่ชื่อ โดเมนแล้วก็กลุ่มนะครับ ต้องมีอย่างนี้ด้วยนะครับ ฟันหนูข้างบนเนี่ยต้องมีด้วย นะครับ